ในหลวงพระราชทานกระบือให้เป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่ง ค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พลเอกศิวะ ภระมรทัต กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัย และรองหัวหน้าคณะทำงานฝ่ายอำนวยการ โครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง จเรตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทยงเกียรติมนปานีต ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีรับมอบกระบือพระราชทานในโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานกระบือให้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เพื่อพัฒนาพันธุ์กระบือให้มีลักษณะดี เพิ่มรายได้ให้เกษตรกร สานต่อการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือบ้านตามวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ให้ใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรกรรม ต่อยอดสู่การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งมั่นให้เกิดศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรกรรมและการอนุรักษ์ขยายพันธุ์กระบือไทยสู่สังคม สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ต้องการอนุรักษ์กระบือไทย โดยมอบกระบือพระราชทานให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน ห้า ตัว ให้เป็นพ่อพันธุ์สำหรับพัฒนาพันธุ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน จัดพื้นที่บริเวณศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่งค่ายพระรามหก สำหรับเลี้ยงดูและขยายพันธุ์กระบือพระราชทาน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เข้ารับการฝึกจิตอาสา เกษตรกรและผู้สนใจในพื้นที่เพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงต่อไป